โอ้โหครับ <laughs> เกือบจะล้มครับ โอ้โหครับทุกคน <laughs> เปียกไปแล้วครับ ตอนนี้ผมไม่เหลืออะไรแล้วครับ เปียกหมดแล้วครับ ฝนก็ตกอีกครับ ฝนลงดอกมาแล้วครับทุกคน ไฟฉายก็หมด แถมมาตกคูมาโดดพลัดคูอีก แล้วฝนก็มาลงดอกอีก โอ้โหครับชีวิตนี้ โอ้ อย่าไปนะ เดี๋ยวมันขบผมแล้ว เนียนนะ ครับ ได้ปีเป็นคนช่วยครับ ถูกไปปานี้ตีพรองหวา โอ้โหครับ โอ้โห ตัวเมียหนึ่งตัวครับทุกคน โอ้โห ลูกนี้ตัวแดงก่ำสองตัวครับทุกคน โอ้โห แดงก่ำมาเลยครับ นี่ครับทุกคน เดี๋ยวผมจะไว้ข้างล่างหนึ่งตัว ข้างบนหนึ่งตัว เดี๋ยวมันกัดกันนะครับ ใส่สวยมาสองตัวครับทุกคน นี่ครับทุกคน นี่ครับ สวยสองตัวนะครับ ไซส์ประมาณ 2 ขีดกว่าๆ ครับ ทั้งสองตัวเลยครับ สองตัวนี้ครึ่งกิโลน่าจะได้นะครับ แดงดำเลยครับ สามตัวครับทุกคน เอาทั้งสามเลยครับ นี่ครับ สามตัวครับ